สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับปืน รวมปืนประจำเดือน นี่ค่ะ นี่มี100โทเค็นด้วย อันนี้เป็นซองชาร์จที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ ระยะ2เนี่ยค่ะ damage 1นะคะลดความเร็วเคลื่อนที่บอกเลยว่าใช้ซอง99โทเค็นนะคะรอช้าอยู่แต่ใหญ่ตอนนี้เรามีแล้ว13โทเค็นค่ะ ไปกันต่อเลย มีจากน่าจะเป็นโทเค็นอันเดิมนะคะ รู้สึกได้ อ๋อ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ 49 แล้วนะ ใช้ทั้งหมด 299 นะคะ คิดว่าอาจจะหมดประมาณสัก 1,500 ไหมคะ ประมาณ 1,500 เพชรอะเราคิดว่า ไปเดี๋ยวเราก็กดไปเรื่อยๆเลย คิดว่า skin นี้ดีไหมคะ ระยะ2 โอ้โหว้า เราคิดว่าก็โอเคนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบแบบอะไรลดความเร็วเคลื่อนที่เลยทุกคน เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ปะลดความเร็วเคลื่อนที่อะมันไม่ได้ปะ <laughs> ไม่ละออก100โทเค็นเลยอะ100โทเค็นไม่ออกเลย299เลยเหรอคะ ตอนนี้ประมาณ200เนี่ย226แล้ว โอ้โห ได้อยู่นะ เยอะอยู่ <laughs> ไม่ออก100เลยอะถ้าออก100โทเค็นเนี่ย เราบอกเลยว่า หวานอะหวานเจี๊ยบ โอ้ยไม่มีแล้ว ไม่มี <laughs> 292 นะคะ จุ่มไป10เลยละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะเก็บไปครั้งหน้าแหละทุกคน นี่ค่ะ เลยมาประมาณ6โทเค็น นี่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวแลกไปเลยนะคะทุกคน ซองชาร์จ อิเล็กตรอนนี่โคตรเท่ทุกคน นี่เลยเราได้มาแล้วทุกคน เราหมดไป 2,700 เพชรถ้วนนะคะ โอ้โหกะว่าจะ 2,000 ต้นๆนะคะ นี่ 2,000 ปลายเลยทุกคน เลยไปเยอะอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะทุกคน
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับโดดร่มนะคะแบบพีคแรงเหมือนเดิมเลย เย้ วันนี้มารีวิวเป็นซองชาร์จนะคะ skin อิเล็กตรอนเย้ บอกเลยว่า skin นี้ก็โอเคนะ ระยะ2 damage 1ลดความเร็วเคลื่อนที่นะคะ แต่เราไม่ค่อยโอเคกับ skin ที่ลดความเร็วเคลื่อนที่เลยอะทุกคน เราไม่ชอบอ่ะ มันวิ่งช้า โอเคนะทุกคนก็วันนี้ โดดที่ลงสีเลยค่ะ เดือดดุมันแต่ประเด็นคือโดดกลับหลังไง <laughs> เราบอกโดดเลยโดดเลย ไอหัวตี้มันหัวตึงอะล่าสุด วันนี้มากัน4หน่อนะคะ จริงๆแล้วเราอยากได้คลิปแบบว่า ไปบวกก่อนบวกก่อน อย่างแรกเลย บวกอะไร บวกอะไร ไม่มีกระสุน มีแต่ปืน โอ้ยิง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 โอ้ อ๋อทุกคนดูดิ เรามีแต่ปืนนะเราไม่มีกระสุนอ่ะ ตัดค่ะตัดออกตัดออกตัดออกอะ เพื่อนเราแปลกๆอ่ะ เพื่อนเรายิงแปลกๆมากเลยอ่ะ แล้วนี่คือน้องคนนี้เขาเป็นอะไรคะเขาแอบ แย่แย่หลังแตกเขาจังหวะนี้ คิดว่าตานี้น่าจะ แพ้นะคะ ดูตี้เราลงมาเนี่ย ตี้เราลงมาแล้วก็แบบเนี่ย ซึมเลยอ่ะ ซึมเลย โอ้โห ดีเราแบบว่ากระจัดกระจายมาก แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง แยกย้ายกันไปเติบโต แล้วน้องคนนี้ก็โดนนะ จังหวะนี้ทางบนเขาขวานะคะ โอ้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  เฮ้ยเฮ้ย บาเล่นะ จังหวะนี้ เอาสนุกเขาโดนเขาซ้ายไม่ใช่เขาขวานะคะ ดูดไป ไม่มีที่จะให้อยู่แล้วล่าสุด <laughs> โอเคทุกคนเราได้เกิดแล้ว พุ่งมาเลย ทุกคนเราจะบอกว่าเราอยากทำคลิปคนเดียวมากเลยนะคะ แต่ว่า เราแบบว่าทำไม่ได้อะมันเล่นไม่ออกอะเล่นซองชาร์จไม่เป็น ขอวิธีการเล่นซองชาร์จหน่อยได้ไหมคะ ใครมีวิธีการเล่นซองชาร์จพิมพ์มาบอกได้นะทุกคนมา ตอนนี้เห็นคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยิงคนก่อนเลยนะกันนะคะ G18 นั่นแหละ รอเล่นค่ะ เก็บปืนดีกว่า เฮ้ยบนเขาใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่ตรงนี้ เติ้งเติ้งเติ้งสองนัด <laughs> ไม่ได้ล้านนะ แต่ช่วยยิง ตอนนี้ก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตตัดคลิปไปตอนใกล้จะยิงเลย
A few moments later.
เย้ อะไร ฟาร์มนานมากทุกคนได้ตังพันแบบเยอะอะไม่ใช่1,600ไปซื้อเครื่องแสงมาอีก800อะทุกคน คือแบบไปเก็บเหรียญมาทั่ว map แล้ว <laughs> ไปเก็บเหรียญมาทั่ว map แล้ว เพื่อหาซองชาร์จอะ คือเพื่อเธอเลยซองชาร์จ ฮัลโหล แบบเพื่อซองชาร์จเลย every day everything every night โอเค ไปค่ะ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็คือช้อปปิ้งก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่น่าจะมีใครมาเก็บแล้วนะคะ เพื่อนเราไปไหนกันก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาหาซองชาร์จคนเดียวก็ได้ ใช่ไหม เพราะว่าซองชาร์จเป็นลูกรักเรา เรามาหาคนเดียวก็ได้ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถไปหาเพื่อน <laughs> ขับรถเหมือนมันได้อยู่ในแรงเลยอะ จริงๆนะ ปกติอะค่ะ แบบขับในแรงอะไม่ค่อยขับรถค่ะ เพราะว่า มันจะเสี่ยงต่อการโดนยิงนะคะ ซึ่งเราโดนยิงไวแรงเราก็ลบเยอะทุกคน เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนทุกคนข้างหน้านี้เลยค่ะ จุดสีส้มนะคะ จังหวะนี้ถึงเวลาลัดคิวเหมือนเดิม Nanny and the last the red the เท the ตึงมาเดลัดเดียวล่วงไปเลยฮะ จังหวะนี้ฝั่งซ้ายยังไง เอาอ๋อตุยแล้วทุกคน
Wow.
เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้ก็เดอะฟาร์มของเดอะรูทของ <laughs> <laughs> บอกเลยว่าเดอะรัดนะคะรัดทั้งของรัดทั้งคน <laughs> เอาเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนไหนวะ ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนโดนตัวไหนบอกเรามา เรากำลังจะไปช่วย เพื่อนเชื่อใจเราไหม ขึ้นมา ไม่ขึ้นอ๋อเพื่อนบอกโดนฝั่งเขาฝั่งตรงข้ามนะคะโอ้แล้วเพื่อนโดนโอเคไม่เป็นไรค่ะ แต่เราไปโดนอย่างอื่นเองโดนโดนหรอไม่ใช่ มาดันมาแล้วฮะจังหวะนี้ข้างในนี้เลยเติงเติงฟิตปุ้งฟิตปุ้ง แล้วคือมุมกล้องทำไมมันมึนๆจังวะ ไปที่คลังแสงด้วยแย่ แต่คือเราไม่มีคลังแสงให้เปิดแล้วไงประเด็นอะไม่ใช่อะไรหรอกวงมันบีบแล้วเขาดีดไปค่ะ แน่หนีเพื่อนเราเหรอ นี่นายหนีเพื่อนเราเหรอนายอยู่ไหนน่ะจุดแดงๆนี่เรียบร้อยอีกหนึ่งคิว บอกเลยซองชาร์จน่าจะยิงไม่ถึงนะคะต้องขอโทษด้วย <laughs> ขอโทษด้วยนะคะวันนี้ไม่ได้เอา skill เด็กแรงมานะเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเล่น skill เด็กแรงรีวิว skill เด็กแรงใช้ได้จริงหรือไม่ไปดูเท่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 โอเคเก็บของก่อนรูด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 ของรูดของ เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะจังหวะนี้เข้าหาวิธีเข้าวงกันเถอะ ทุกคน ไม่เจออะไรเลย ไม่เจอแม้แต่คนวะเจอแล้ว โอ้เราไม่เห็นจริงๆหรอเขาอยู่บนป้อมอะ ทุกคนเราไม่เห็นจริงๆนะนี่เฮ้ยเอาฮะ โอ้ กระสุนกงจักรเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วซองชาร์จกับคิดคู่นะคะซองชาร์จชนะจ้า เอาดีๆพันยาก่อน โอเคข้างบนนี้ค่ะข้างบนนี้อีกคนนึงเรียบร้อยล้มไปแล้วฮะพันยาก่อนพันยาก่อนเดี๋ยวไม่ได้พันโอเคเราต้องดูซ้ายด้วยนะคะแล้วก็ดูหลังด้วยนะคะ คือแบบว่าอาจจะหลังเข้าวงมาตุยหลังเราก็ได้ไม่ก็โดนซ้ายตุย สมัคกิ้งตุยคดีไป <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยววิ่งไปหาคนเรื่อยๆนะคะคือไม่ค่อยได้ยิงใครเนี่ยไม่ค่อยได้ยิงคนเลยอะทุกคนเจอแต่แบบถ้าตึงก็ตึงเกินแต่ไม่ตึงก็ไม่ตึงเลยอย่างเงี้ย แต่ก็เก่งค่ะเก่งกันทุกคนเลยไม่ตึงก็คือแบบว่าคือทีมอาจจะไม่รวมเดินรวมไม่ใช่รวมเรือน ไม่ใช่เดินรวมก็ได้ค่ะถ้าเดินรวมอ่ะเราคิดว่าไม่ว่าจะตี้ไหนสู้ได้หมดแน่นอนตอนนี้ก็คือเดินแยกกันไปหาคนนะคะคือแบบไม่เจอคนเลยเว้ยเนี่ยมีน้องคนนี้โดนยิงตุ้งๆอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าที่เหลืออยู่ไหนนะคะ เนี่ยเหลืออีกตั้ง14คนน่ะ อยู่ไหนกันหมดก็ไม่รู้เรามาบนเขาเพื่อที่จะได้เปรียบกว่านะคะ แบบว่าจะได้ยิงที่สูงได้ได้ยิงฟรีได้อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนะเราเล่นซองชาร์จยิงฟรีแหละ <laughs> จะรีวิวซองชาร์จแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแบบปืนใกล้เลยทุกคนปกติเราไม่ค่อยเล่นลูกซองอ่ะ และยิ่งซองชาร์จนะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เล่นนะคะ ใครเล่นซองชาร์จบ่อยๆบ้าง บอก trick ได้นะคะ นี่ข้างล่างซ้ายมีคนนี่ไงนี่ไงเขาเพิ่งไปชุบเพื่อนค่ะ ทรงนี้รักเพื่อนชัวร์ ไหนไหนไหนขอเช็คคนรักเพื่อนหน่อย นี่นี่นี่ ไหนวะ นี่เหรอ นี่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 โอ้โห เข้า20 damage ฟาร์มาอะไรเนี่ยฟาร์มาปลอมค่ะ นี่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 เอ้าแล้วไม่ตุยอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้าเอาโอเย่ตายหมอกได้ kill แล้ว โหดเกิน โอเคค่ะ เพื่อนเราก็ดีดเข้าวงไปแล้วนะคะ มีรถมานะคะ เป็นมอไซค์นี่เลย เรียบร้อย เพื่อนเรายิงตุยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ชื่อเพื่อนเรานี่เมื่อกี้ อ๋อ มีอีกหนึ่งคนค่ะ อยู่นอกวงเหมือนกันตอนนั้นเดี๋ยวเราเก็บกระสุนปืนไกลก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผิดก็ผิดทุกคน <laughs> ตกใจหมดเลย ตั้งไอวอลปิดไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาแบบว่า ทำอะไรเราเข้ามา นี่ เจอบาคุกันไฟ เติ้งเรียบร้อยครับ คนนี้แหละ เราว่าคนนี้แหละที่แย่งคิวเราเว้ยเมื่อกี้ โอเคเขายิงตรงไหนกันอีก เหลือ12คน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหลือ14แล้วค่ะ ชุบกันเก่งเกิน ชุบกันเก่งเกินนะครับ โอเค ไม่เป็นไรค่ะมาในบ้านค่ะ ในบ้านมีนะ จังหวะนี้เดี๋ยวแวะยิงตรงนี้ก่อนค่ะ นี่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 โอ้ย โอ้โห ไม่ตุยเฉย โอเคมาค่ะในบ้าน เอาไม่เห็นมีเลย โอ้ โดนเพื่อนต้มตุ๋นอ่ะ <laughs> โดนเพื่อนต้มตุ๋น เพื่อนยิงตุยไปแล้วแน่เลย โอเค เข้าวงไปค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะเห็นเขา นี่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 เห็นไหมทุกคน ตึ้ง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 โอเค ตึ้ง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 สวย อีกหนึ่งคิวไปแล้วนะคะ ไหนไหนอยากได้ซองชาร์จ อีก4คนสุดท้าย โอ้โห คือเยอะเกิน เหลือ4คนสุดท้ายก็เยอะอยู่นะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันอะ อยู่ตรงนี้แน่เลยนี่ทุกคนดูดิ เพื่อนเราคบให้เราอยู่จังหวะนี้ กระสุนกงจักรเติงเขาให้ซองชาร์จค่ะ ปิด ice wall แล้วก็ขออนุญาตซ้ำก่อนเลยละกันนะคะศพนี้9 kill ไปค่ะ จังหวะนี้ขึ้นบ้านไป เอ้าเขาไม่โผล่ออกมา โอ้โอ้โอ้ดูดิ พอชาร์จแล้วชอบติดตันน่ะ จังหวะนี้ติดค่ะ ติด เอา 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 ตึงเขาไอ้ตึง ตึง โอเค เขาติดแล้ว เขาติดแล้ว เรียบร้อย โอเค ตึง ตึง อ้าว แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนละ อ้าว ก็คิดว่าคนนี้มีเข็มชุบไม่ใช่อะไรหรอก โอเค อ๋อ อยู่ทางนู้นค่ะ จังหวะนี้ยังไงคะ ไปแล้ว ชาร์จตึง เรียบร้อย 11 คิวทุกคน โหดเกิน เรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างคะซองชาร์จนี้รู้สึกชอบกันไหมคะ เพิ่มระยะเรารู้สึกว่าแรงขึ้นนะ เวลาที่เราแบบยิงไกลมากขึ้นนะคะ ก็คือแบบว่าจาก damage จริงๆมันต้องน้อยลง แต่ว่าอันนี้ก็ damage ก็คงที่นะคะ ก็โอเคอยู่ทุกคน เย้เรียบร้อยได้ที่หนึ่งค่ะ2 Booyah แล้ว คือจะบอกว่าเกมก่อนหน้านี้ก็ถ่ายนะ แต่ว่า ไม่ได้เล่นซองชาร์จเลยหาไม่เจอ <laughs> ซองชาร์จหายากอยู่ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณพี่คนหนึ่งนะคะ ที่ donate มาให้เรานะคะ กด Super Thanks อ่ะ ทุกคลิปเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่แบบมีคนมากดให้อ่ะหนูโคตรดีใจอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ